Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับ ร้าน สามสิบสาม Clean Garage ครับ วันนี้ผมจะพามาชมนะครับ เจ้ารถ Audi A ห้า คันนี้ได้เลือกรับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินรอบคันเลยนะครับ ด้วยแพ็กเกจ Diamond Series นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ รถหลาย ๆ คันเลยนะครับ มีความนิยมอย่างมากในเรื่องของการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหิน ไม่ว่าจะเป็นรอบคัน หรือว่าจะเป็นเฉพาะส่วนนะครับ เพราะว่ามันสามารถปกป้องริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยขนแมว รอยขีดข่วน หรือแม้กระทั่งรอยครูดหนักๆนะครับ และที่สำคัญก็คือรอยสะเก็ดหินด้วย ที่มันค่อนข้างจะกวนใจรถของเราอย่างมากเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนของเรานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ของเราจะทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะครับ พร้อมกับลูบดินน้ำมันปรับสภาพผิวนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการเตรียมพื้นผิวแบบ Mirror Finish นะครับ หรือที่เรียกว่าการปรับผิวเปลือกส้มนั่นเอง เพื่อให้สีรถของท่านดูเงางามแบบกระจกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการพ่นเคลือบเซรามิก Super Resin ให้รอบคันเลย การติดตั้งฟิล์มของเราตัดด้วยระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เต็มระบบนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหิน ที่เราได้ทำการตัดออกมาจากระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับ ทั่วทุกจุดทุกอณูของตัวรถเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวบอดี้สีทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีในบริเวณที่เป็นไฟหน้านะครับ และจุดอื่นๆอีกมากมายนะครับ ด้วยสไตล์การติดตั้งของเราเป็นระบบแบบพับขอบและชิดขอบนะครับ จึงจะทำให้ไร้รอยต่อและขอบฟิล์มดูเนียนตานะครับ เหมือนไม่ได้ติดนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้ากระจังเนี่ย เราก็จะทำการติดตั้งให้ครบทุกจุดอีกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ หลังติดตั้งรถคันนี้ได้ดูเงางามดุจกระจกเลย เพราะเราได้ประสานสามสิ่งเข้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อฟิล์มที่มีความเรียบเนียนนะครับ ที่มีเกรดคุณภาพที่ดี และเทคนิคการเตรียมพื้นผิวแบบ Mirror Finish พร้อมกับสไตล์การติดตั้งแบบพับขอบชิดขอบ จึงทำให้ดูเนียนตาเหมือนไม่ได้ติดตั้งฟิล์มเลย และยังได้ความเงางามดุจกระจกทั้งระยะใกล้และระยะไกลอีกด้วยนะครับ อ่าเป็นไงกันบ้างครับ ผลงานการติดตั้งของเรา และก็หลังติดตั้งว่ามันออกมาละเอียดละออขนาดไหน ทั้งกระบวนการขั้นตอนต่างๆ แล้วก็ผลงานของเราติดตั้งเสร็จแล้วสวยงามอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้งานแบบนี้นะครับ ตอบโจทย์ทุกอนูเลย ทั้งความสวยงามการปกป้องนะครับ ก็มาติดต่อเราได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เรามีช่องทางต่างๆ ให้ทุกท่านติดตามผลงาน แล้วก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นความรู้ต่างๆ เข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ